สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะฮะ ก็มากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็มีการรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับซึ่งผมต้องมีการพูดก่อนนะครับว่าณเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันยังไม่มีการประกาศ แบบ Official หรือว่ายืนยันอย่างเป็นทางการผ่านเว็บไซต์สโมสรนะครับซึ่งสกายสปอร์ตเนี่ย ก็มีการรายงานก่อนมีการ confirm ก่อนนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกอยู่แล้วสื่อดังๆเนี่ยเขาจะมีการการันตีก่อนทางเว็บไซต์สโมสรอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งนอกจากสกายสปอร์ตแล้วยังมีทีมลำดับต้นๆอย่างโรมาโน่นะครับไซมอนสโตนของ บี บี ซี นะครับก็รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าดีลนี้สำเร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเวสต์แฮมนะครับตกลงยืมตัวเจสซี่ลินการ์ด จากแมนยูนะครับมาใช้งานจนจบซีซั่นนะครับก็เป็นการยืมตัวครึ่งซีซั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยต้องใช้เงินมากกว่าสามล้านปอนด์นะครับ นับรวมทั้งค่ายืมตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยของลินการ์ดด้วยนี่แหละคือสิ่งที่มันมีปัญหานะครับจริงๆเนี่ยมันน่าจะเสร็จตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าตกลงเรื่องของออปชั่นกันไม่ได้อย่างที่ผมบอกกันไปก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็มีการคุยกันมาสักระยะหนึ่ง คือมันมีท่าทีว่าเวสต์แฮมจะถอยด้วยแต่ว่าผลสุดท้ายก็ตกลงกันได้ในราคารวมกันแล้วสามล้านปอนด์นะครับที่เป็นค่ายืมค่าเหนื่อยต่างๆนะครับออปชั่นต่างๆซึ่งนิวคาสเซิลก่อนหน้านั้นก็ให้ความสนใจ เวสต์บอมก็ให้ความสนใจเชฟฟิลด์ก็ให้ความสนใจแต่ว่าทีมเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้จริงจังเท่ากับเวสต์แฮม นะครับเวสต์แฮมเนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็งลำดับต้นๆมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็ชัดเจนครับไปร่วมงานกับเดวิดมอยที่ตอนนี้เวสต์แฮมก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ดูฝีเท้าของเจสซี่ลินการ์ดอย่างแน่นอนนะครับก็ ข่าวนี้ยืนยันได้นะครับซึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่มันยืนยันได้เนี่ยนะครับ ก็เป็นทางนักเตะเนี่ยมีการโพสต์ผ่านโซเชียลนะครับก็นี่ฮะขึ้นสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ Hammer Time นะฮะก็ชัดเจนแหละนะครับฉายาของเวสต์แฮมก็คือค้อนใช่ไหมครับคุณค้อนเนาะนะฮะแล้วก็ไปที่ลอนดอนนะครับเก็บกระเป๋าเรียบร้อยนะครับเตรียมย้ายทีมนะครับซึ่ง รอดูกันนะครับเรื่องนี้ก็ไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรมากมายรอดูฝีเท้ากันดีกว่านะครับไปอยู่กับทางเดวิดมอยเนี่ยจะมีเรื่องของโอกาสได้รับแบบสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับเพราะว่าอยู่แมนยูเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่ว่าไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโอเล่เลยนะครับณปัจจุบันนะฮะก็โอเคขอให้นายโชคดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปประเด็นต่อไปกันต่อนะครับส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เรามาเคาะเกี่ยวกับสิ่งที่แมนยูต้องแก้ไขนะครับ หลังจากจบเกมพ่ายต่อเชฟฟิลด์คาทินโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องรีบแก้ไขก่อนที่จะไปเจอกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขผมแยกประเด็นแล้วก็ มีการไปหาข้อมูลมารวมทั้งใส่ข้อมูลในความคิดของผมเข้าไปด้วยนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกก็คือ สิ่งที่ต้องแก้ไขเนี่ยก็คือในเรื่องของแนวรุกนะฮะ แนวรุกของแมนยูนะครับจากเกมที่พบกับเชฟฟิลด์เนี่ยถือว่าไม่เข้าท่า เอาซะเลยนะครับก็คือผลงานไม่ดีทั้งมาซิยาวนะครับเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะครับในส่วนของ เอ่อมาคาร์ดฟอร์ดเมสันกรีนวูดเองก็โดนไปตามระเบียบนะครับเพราะฉะนั้น แนวรุกสามคนนี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับในเกมที่ เราต้องเจอกับอาร์เซนอลคาวานี่ก็น่าจะกลับมาแหละนะครับดูตามทรงแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นหน้าคู่ไปก็คือคาวานี่กับแรดฟอร์ดในระบบ สี่ สี่ สอง แบบ diamond หรือ อาจจะมีการใส่ฮวนมาต้าเข้ามา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของเซอร์ไพรส์ก็คือ ผลักดันอามัดเยโร่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในเกมพบกับอาร์เซนอลก็ได้ นะครับจริงๆมีการพูดหลังเกมถึงฮวนมาต้าแล้วก็เดนเนเจมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะว่าณเวลานี้นะครับถ้าเปลี่ยนแปลงได้นะครับตัวหลักมันเป็นอย่างนี้ถ้าเปลี่ยนแปลงได้ก็ลองเปลี่ยนดูครับเอาฮวนมาต้ากลับมาเดนเนเจมกลับมามันก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็ต้องรอดูกันไปนะครับดีกว่าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะแล้วก็ใช้ชุดหลักที่ผลงานที่เราได้เห็นอยู่ว่ามันเป็นแบบนี้นะครับมันไม่ดีอ่ะนะฮะก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันไปตามระเบียบนะครับ นี่คือ เรื่องแรกนะครับก็คือสิ่งที่ต้องแก้ไขเกี่ยวกับแนวรุกนะฮะที่ผลงานไม่ดีในเกมพบกับเชฟฟิลด์นะครับถ้าไปเจอกับอาร์เซนอลแบบนี้ก็ ไม่น่าจะไหวเหมือนกันนะครับสองครับก็คือการปรับปรุงเกี่ยวกับแนวรับนะฮะ จากเกมพบกับเชฟฟิลด์เนี่ยนะฮะ โอเล่เลือกที่จะพักลินเดเลิฟแล้วก็อีลิกบายี่นะครับใส่ตัวเซเว่เข้าไปคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ผลสุดท้ายก็มันมีความผิดพลาดที่เราได้เห็นกันในเรื่องของการเสียประตูต่างๆนะครับแล้วก็ในการเข้าสกัดในการประสานงานกันซึ่งสิ่งนี้โอเล่ก็ต้องปรับปรุงด้วยนะครับก็แน่นอนครับปรับปรุงง่ายๆก็น่าจะมีการเรียกใช้ลินเลิฟเหมือนเดิมอีลิกบายี่เหมือนเดิมแหละคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์กันไปนะครับแล้วก็ลุคชอก็น่าจะกลับมานะครับต้องปรับปรุงเกี่ยวกับผู้เล่นเชิงแนวรับซึ่ง นอกจากแนวรับเนี่ยที่เป็น back four เนี่ย ยังต้องแก้ไขเกี่ยวกับ ผู้เล่นที่มีส่วนเกมรับอย่างเช่นพวกมิดฟิลด์ที่อยู่หน้าแนวรับสี่คนอย่างเช่นพวก กลางคู่อย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีการกลับมาใช้เฟรดกับแม็กโทมินีนะครับในเรื่องของการ มีส่วนร่วมเกี่ยวกับแนวรับได้ดีทั้งสองคนเนี่ยก็อาจจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เกี่ยวกับการเล่นแนวรับที่ดีขึ้นนะครับในเกมพบกับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามครับก็คือการทำลายแนวรับของคู่แข่งนะครับ ซึ่งเราได้เห็นอยู่นะครับในเกมพบกับเชฟฟิลด์เนี่ยนะฮะแมนยูเนี่ยขาดจินตนาการการสร้างสรรค์เกมต่างๆนะครับที่แตกต่างจากฟอร์มการเล่นเกมกันก่อนนะครับเกมกันก่อนที่ก่อนที่จะพบกับเชฟฟิลด์เนี่ยก็คือพวกเขาเนี่ยนะครับมีเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสที่ดีนะครับทำเกมรุกที่ดีแต่ว่าพอพบกับเชฟฟิลด์เนี่ยช็อตไปดื้อครับจ่ายบอลเสียนะครับสร้างสรรค์โอกาสสร้างสรรค์โอกาสการเข้าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรอย่างที่โอเล่เนี่ยก็บอกมาด้วยแล้วก็กูรูหลายคนก็บอกมาด้วยว่า เกมพบกับเชฟฟิลด์แมนยูผิดฟอร์มมากเกี่ยวกับเกมรุกนะครับแล้วก็พอเวลาแมนยูเจอพวกแบบรับลึกรับแน่นนะครับแมนยูมักจะไปไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่มีไอเดียในการเข้าทำเลยนะครับพื้นที่สุดท้ายก็ไม่ดีด้วย มักจะเป็นปัญหาโดยตลอดนี่คือสิ่งที่แมนยูต้องแก้ไขนะครับถ้าเกิดไปเจออาร์เซนอลหรือทีมถัดๆไปหลังจากนี้แล้วก็เขาเล่นแบบเนี้ยรับลึกรับแน่นแบบเนี้ยแมนยูจะทำอย่างไรจะแก้ไขอย่างไรต้องแก้ไขด้วยนะครับสิ่งนี้นะฮะทำอย่างไรให้มันเจาะเข้าทำได้นะครับหาวิธีให้ได้แหละนะครับ สี่ครับก็คือ เราได้เห็นแล้วนะครับในเกมพบกับเชฟฟิลด์นะครับมันก็มีเรื่องของการที่บอกว่าป็อกบาบรูโน่ก็แผงฤทธิ์ไม่ออกนะครับสร้างสรรค์โอกาสไม่ได้เท่าที่ควรซึ่งสิ่งที่เราจะพูดถึงกันก็คือถ้าเกิดสองคนเนี้ย เล่นไม่ออกทั้งคู่เนี่ยนะครับ จะมีคนเข้ามาทดแทนพวกเขาได้หรือเปล่านะครับเมื่อก่อนเราอาจจะคิดแค่ว่าบรูโน่เล่นไม่ออกยังมีป็อกบาแต่ทีเนี้ยนะครับพอไม่มีเรื่องของประสิทธิภาพจากสองคนนี้นะครับแล้วใครล่ะจะเข้ามาทดแทนพวกเขาได้นะครับมันก็ต้องมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยถ้าเกิดบรูโน่ป็อกบาช็อตทั้งคู่ในเกมเดียวกันนะครับมันก็ต้องมีคนอื่นๆนะครับที่เป็นแนวรุกหรือว่ากองกลางที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสที่สามารถ ทำลายแนวรับของคู่แข่งได้แทนที่พวกเขานะครับก็นี่คือประเด็นที่สี่ที่เราต้องแก้ไขกันด้วยนะครับอาจจะเป็นตัวเลือกที่มีอยู่ก็ได้ครับณเวลานี้มันเลือกมากไม่ได้หรอกครับอาจจะเป็นฮวนมาต้าเข้ามาดอนนี่ฟันเดอร์เบคเข้ามาแดเนียลเจมส์เข้ามาเอามาใช้เพิ่มเติมกันไป นะครับ สุดท้ายนะครับแมนยูต้องจัดลำดับความสำคัญที่ชัดเจนมากกว่านี้ครับต้องบอกว่าหลังจากนี้นะครับโปรแกรมมันก็หนักเหมือนเดิมครับเราต้องไปเจออาร์เซนอลเจอเซาท์แฮมป์ตันยูโรปาลีกในเดือนหน้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นคือแมนยูต้องเน้นแล้วฮะพวกเขาจะพลาดอีกไม่ได้ครับพลาดได้ไหมพลาดได้ครับแต่ว่าถ้าพลาดอีกแบบต่อเนื่องเรื่องของการประสบความสำเร็จในช่วงซีซั่นนี้ก็จะ ห่างไปอีกนะครับเพราะว่าซิตี้เขาก็จะทำแต้มขึ้นไปแบบเรื่อยๆเรื่องของบอลถ้วยด้วยนะครับถ้าเกิดประมาทแบบนี้อีกหรือว่าจัดลำดับความสำคัญในแต่ละเกมไม่ได้อีก rotation ไม่ลงตัวอีกนะครับนะเล่นประมาทแบบนี้อีกแน่นอนครับการประสบความสำเร็จในช่วงซีซั่นนี้ก็อาจจะหลุดลอยไปทั้งหมดเลยนะครับแมนยูต้องแก้ไขในจุดนี้โดยเฉพาะโอเล่ต้องตัดสินใจอย่างไรให้มันเด็ดขาดกว่านี้จัดลำดับความสำคัญอย่างที่ผมบอกไปครับเกมไหนควรที่จะเป็นตัวจริง ฝืนได้ก็ต้องฝืนแหละนะครับมันจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวจริงเกมนี้ก็ต้องใช้แต่บางเกมที่สามารถ rotation ได้ก็อย่า rotation ซะเยอะนะครับ rotation แบบพอประมาณเอาคนที่ชัวร์จริงๆที่ดูแล้วคุณคิดว่าไหวจริงๆที่จะลงเล่นก็ส่งลงไปนะครับใครที่รู้สึกว่าไม่พร้อมก็อย่าฝืนลงแล้วกันนะครับทำนองนั้นเราต้องชัวร์แล้วนะครับหลังจากนี้เพราะว่าโปรแกรมมันก็มันจะเหลือน้อยแบบลงไปแบบเรื่อยๆนะครับเราต้องเข้าใจในสิ่งนี้ด้วยนะครับนี่คือประเด็นที่เอามาเคาะกันนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่แมนยูต้องแก้ไขกันนะครับหลังจากนี้ฮะ นะก็ในเกมถัดไปอ่ะเราต้องแก้ไขนะครับในการที่อย่างแรกเนี่ยเกมพบกับอาร์เซนอลเราต้องแก้ไขเรื่องพวกนี้ก่อน นะครับมันอาจจะหลายเรื่องนะครับแต่จริงๆแล้วเราต้องแก้ไขจริงๆนะครับในจุดนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของข่าว gossip กันหน่อยนะครับมาปิดท้ายกันดีกว่านะครับมีรายงานจากกาเซต้าเดลสปอร์ตนะครับเป็นข่าวเต้าที่ผมมองว่าเป็นข่าว gossip จ๋าไว้เลยนะครับแต่ว่ามันมีการเล่นข่าวกันออกมานะครับก็เลยเอามาพูดถึงกันหน่อย นะครับเขาบอกว่า ทางแมนยูเนี่ยอาจจะไปดึงตัวเอเดนเซโก้กองหน้ามากประสบการณ์จากโรม่าเข้ามา ร่วมทีมแมนยูในช่วงมกราคมนี้ครับนะก็อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้นเหตุผลสำคัญที่แมนยูทำไมถึงไปดึงกองหน้าเข้ามาเพิ่มเติมนะครับหนึ่งเลยก็แมนยูยังมีปัญหาเกี่ยวกับการจบสกอร์ถึงแม้ว่าจะมีคาวานี่อยู่ในทีมก็ตามนะครับแต่ว่าตัวเลือกอื่นๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้คุณภาพเลยนะครับมันแบบยังขึ้นขึ้นลงๆอยู่แล้วก็ล่าสุดทางโอเดนกาโลก็เพิ่งอำลาทีมไปแยกทางกับทีมไปเพราะว่าสัญญาหมดเพราะฉะนั้นแมนยูอาจจะอาศัยจังหวะนี้ครับจังหวะที่เอเดนเซโกตามข่าวบอกว่ามีปัญหากับปาโลฟอนเซกากุนซือของทางโรม่าเนี่ยก็อาจจะอาศัยจังหวะนี้เข้าไปทาบทามก็ได้แล้วก็ดึงตัวเข้ามาแก้ไขปัญหาก่อนชั่วคราวนะครับอาจจะเป็นการยืมตัวหรือว่า เคาะสัญญาระยะสั้นกันไปนะครับตามระเบียบนะฮะก็แก้ไขแก้ขัดนะครับพูดได้ง่ายนะครับให้มันหลุดพ้นจากซีซั่นนี้ไปก่อนนะครับหรือว่าแก้ไขช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยดีเกี่ยวกับแนวรุกไปก่อนนะครับก็ รอติดตามกันแต่ว่าผมมองว่ายังเป็นข่าวเต้าอยู่นะครับข่าวแบบ gossip จ๋าไปเลย ส่วนข่าว gossip อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเซร์คิโอ รามอสนะครับตามรายงานจากมาก้านะครับก็รายงานเกี่ยวกับเรื่องของ ที่แมนยูเนี่ยมีข่าวกับรามอสออกมา หลายวันติดต่อกันนะครับมาได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ละนะครับซึ่งมาก้าบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้เร่งรีบหรือว่าไม่ได้แบบว่าเข้าไปเจรจาขั้นสูงเกี่ยวกับการดึงตัวรามอสเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีผลกระทบเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ที่เล่นงานการเงินนั่นแหละทำให้แมนยูต้องคิดหนักในแต่ละดีลนะครับแล้วก็ว่ากันว่าถึงแม้ว่ารามอสสัญญาก็ที่จะหมดนะครับแล้วก็มีแววว่าน่าจะย้ายทีมเนี่ยแต่ทีมอื่นๆก็ยังไม่ได้มีการเจรจาแบบเป็นชิ้นเป็นอันด้วยนะครับทีมที่มีข่าวก่อนหน้านั้นอย่างซิตี้เบเชก็ถอยหลังละนะครับคือเรื่องของค่าตัวเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่ารามอสสัญญาจะหมดไงแต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ค่าเหนื่อยของทางรามอสครับที่มันสูงไงแล้วก็แมนยูเนี่ย คือปกตินะครับนักเตะในทีมมันก็แบกค่าเหนื่อยสูงอยู่แล้วไงการไปดึงรามอสเข้ามาอีกมันก็ยิ่งแต่มีปัญหาไปใหญ่นะครับมันก็เลยทำให้ดีลนี้แมนยูยังไม่จริงจัง นะครับก็ยังเป็นกระแสข่าวแบบว่าแมนยูให้ความสนใจทำนองนั้นนะครับ ปิดท้ายกันนะครับมีรายงานจากฟอร์ฟุตบอลนะครับรายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยยังได้มีการ list รายชื่อนะครับสองนักเตะอย่างเคเรนเทปเปีย แล้วก็มาร์คไอรอนนะครับ แบ็คขวาของนอริชซิตี้แล้วก็แบ็คขวาของแอตมาดริดเอาไว้อยู่นะครับเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆในตำแหน่งแบ็คขวานะครับถ้าเกิดเดียโกดาโลไป มิลานแบบถาวรนะครับก็อาจจะดึงพวกทริปเปียกับอารอนมาก็ได้ในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าแมนยูต้องเลือกครับนะคือคุณอยากได้ประสบการณ์อยากได้ตัวเก่าเข้ามาเป็น backup วันบิซาก้าคุณก็ต้องเลือกทริปเปียที่พร้อมใช้งานเลยนะครับมาร์คอารอนก็เคยเล่นในอังกฤษก็จริงครับแต่ว่าอาจจะยังมีประสบการณ์ไม่มากพอเพราะว่าวัยเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นนะครับก็ต้องเลือกเอานะครับว่าเอาตัวที่มีประสบการณ์นะครับใช้งานระยะสั้นหรือ ประสบการณ์ยังไม่เยอะนะครับแต่ว่าใช้งานแบบระยะยาวได้นะฮะเรื่องของราคาก็น่าจะพอๆกันนะนะครับไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่หยิบยกมาพูดถึงกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ